สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อแลงนี้อ้ายเก่งจะปาท่านผู้ชมมายามบั้งลันของเฮานะครับผม ตี้เก่งใส่ไว้ได้ 2 วันแล้วครับ ดูถนนตี้เฮาลงมาฮะ ถ้าเป๋นคนบ้านอ้ายเก่งนะครับ จะฮู้ว่าด้านหลังนี้เป๋นอะหยังนะครับผม ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะไปชมตี้หมายเลยเนาะว่าบั้งลันเฮาตี้เฮาใส่ไว้นั้น มันพอจะมีตั๋วเฮาก่อนะครับ เพราะว่าอ้ายเก่งจะต้องบุ่นป่าเข้าสโลไปแบบนี้ครับ ลัดสวนมันไปนะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวเฮาไปด้านล่างหมายกันเลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้เก่งจะออกบ้านมานะครับ ฝนตกนะครับท่านผู้ชม ดูน้ำมันไหลเข้าหนองครับ บ่แน่ใจ๋ว่าบั้งลันตี้เฮาใส่ไว้ปู๊น น้ำมันจะท่วมก่อนะครับ เดี๋ยวอ้ายเก่งหันป๋าขึ้นตวยน้ำนี่ตั๋วครับ เดี๋ยวครับ ไปชมกั๋นครับ ปู๊น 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ป๋าอะไรเอ่ย หันก่อครับ หันก่อฮะ นี่ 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 ป๋าหยังครับนี่ นั่น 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 ไปปู๊นแล้ว โอ้ ป๋าหลิมครับ นี่ป๋าหลิม ป๋าหลิม ป๋าหลิมหรือว่าป๋าช่อน อุ้ย โอ้โห ลมเวยขนาด โอ้ ไปครับผม เดี๋ยวไปใจ๊บั้งลันเฮาดีกว่าครับ ก่อนตี้จะมืดนะครับผม ไปครับ เห็นได้ บ่กล้าข้ามมากะ ฮะ มา ยายโดดมา ไปครับ เดี๋ยวไปจอย โอ้ น้ำท่วมลงหนองครับท่านผู้ชม อุ้ย จะจอยได้ก่อนี่ ไปครับผม ไปดูหมายแรกกัน ไปส่องกันนี่นะครับ ไปครับท่านผู้ชม โอ้ วันนี้ได้รองเท้าใหม่ครับ เลยบ่ค่อยกั๋วเต้าใดครับ <laughs> มาครับผม ชมหลังแรกกัน โอ้ย เหยื่อตี้เก่งใจ๊นะเป๋นหอยเชอรี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ ได้ตั๋วครับ ได้ตั๋ว แต่ต๋ายครับนี่ โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ โอ้ ได้ตั๋วน้อยตั๋ว <laughs> แต่ต๋ายครับ น้ำมันท่วมครับท่านผู้ชม ไปครับผม ไปหมายที่สองกันเลย อ๋อ สรุปคือได้ตั๋วนึ่งแล้วครับ รองเท้าใหม่ สีจัดจ้านด้วยครับผม FC ส่งมาหื้อครับ <laughs> ไปครับผม ไปอีกหมายหนึ่ง อีกหมายหนึ่ง อยู่แถวนี้นะ โอ๊ย โอ๊ย ลม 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 มาครับ หมายที่สอง หมายที่สอง เงียบกริบครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนนะครับ เพราะมันเป๋นเหยื่อหอยนะท่านผู้ชม เทหอยเน่าออกครับ ไปครับ หลังต่อไป โอ้ โอ้ย โอ้ น้ำท่วมบั้งหลอนหมดเลย โอ้ อันนี้โดนครับท่านผู้ชม โดนครับ โดน โดนครับ โดน นี่คลึกๆ ครับ ไปครับผม เดี๋ยว <laughs> ไปสรุปกั๋นตางบนนะครับ เพราะตี้นี่บ่สะดวกครับท่านผู้ชม โดนอยู่ครับ ตั๋วนี้โดน ไปครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเก่งปาท่านผู้ชมไปสรุปผลงานกั๋นตี้บนห้างหรือว่าตี้กระท่อมตี้เฮาพักรถกั๋นนะครับผม ไปครับ ไอ้เก่งฮู้แล้วครับ หมายนี้ ถ้าเฮามาใส่แหมรอบนึงนะครับผม เฮาต้องไว้ 2 วันครับท่านผู้ชม เพราะว่าตะวาไอ้เก่งมายามแล้ว บ่ติดสักตั๋วแล้วครับผม ไอ้เก่งทิ้งไว้แหมวันแล้ว แมลงนี่มายามนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป๋นวันพระครับ ไอ้เก่งก็เลยต้องมายามแมลงนี่นะครับ แต่ก็ยังติดตั๋วอยู่ครับท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวไอ้เก่งจะเทตี้แม่น้ำนี่เลยนะครับผม ไปครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ เอามาดูกันนะครับว่า หลังไหนที่มันโดนนะครับ ที่มันถูกนะครับ ตัวนี้ไม่โดน ไม่โดนครับ สรุปคือวันนี้ได้สองตั๋วครับท่านผู้ชม เพราะว่าตั๋วนึ่งมันต๋ายนะครับ มาครับ เราลองมาเทตั๋วนี้กั๋น ตั๋วนี้อาจจะเป๋นตั๋วตี้ต๋ายครับ ใจ้ นี่หอย เอ้า ตั๋วไหน ตั๋วนี้ก่อน ตั๋วนี้ตี้ต๋ายครับ แล้วมาชมกั๋นใก้ๆ นะฮะว่า ตั๋วนี้มันโดนตั๋วใหญ่หรือว่าตั๋วน้อยนะครับ มาครับ เรามาเทตั๋วนี้ก่อนนะฮะว่าตั๋วมันใหญ่ก่อนนะครับ โอ้ โอเคอยู่ครับท่านผู้ชม อุ้ย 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 อย่า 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 <laughs> โอเคอยู่ครับ นี่ ได้อยู่ นี่ ได้สองตั๋วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไป เข้าไป เข้าไปบังรัดนี่ก่อน เข้าบังรัดนี่ก่อน เออ เข้าไป อันนี้เข้าไปครับ ตั๋วนี้ต๋ายแล้วครับ ตั๋วนี้น้อย ต๋ายแล้วครับ หมายนี้ไอ้เก่งใส่ไว้ 2 วันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าใส่วันเดียว แต่ว่าไอ้เก่งมายามหรือว่ามาใจ๋เตื้อนึ่งแล้วมันบ่ติดครับ แต่เฮามาใส่รอบไอ้วันตี้ 2 ครับ ใส่ไว้ 2 คืนนะครับ สรุปคือมันติดครับ ติดแต่คืนนะครับ ตี้จริงไอ้เก่งจะทิ้งไว้สักคืนก็ได้นะครับ แต่วันพรุ่งนี้มันติดเป๋นวันพระนะครับผม ไอ้เก่งก็เลยต้องเป๋นวันศีลเนาะ ไอ้เก่งก็เลยต้องมาใจ๋ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้เก่งจะหยุดทุกๆ วันพระนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก๋านยามของเฮาเรียบร้อยครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับก๋านยามบั้งหลอนของเฮาแมลงนี่นะครับผม สรุปก็คือติดอยู่ครับ เหยื่อหอยเชอรี่นะครับผม ได้สองตั๋วครับท่านผู้ชม ตั๋วน้อยตั๋วนึ่ง แล้วก็ตั๋วมกปองามได้ตั๋วนึ่งนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับแมลงนี้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปหลังจากวันพระแล้วเก่งจะปาท่านผู้ชมทำอย่างกั๋นนั้น รอติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปครับผม ปิ๊กบ้านครับ ไปครับ นกเริ่มฮ้องแล้วครับ เพราะว่าเราจะต้องเดินขึ้นไปบนกระท่อมเนี่ย ตี้เก่งจี๊มือๆ เนี่ยนะครับผม ไปครับผม ไป เร็ว มา